สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับครินนะครับ วันนี้ครินก็จะมาซ่อมพัดลมเนื่องจากครินทำมันล้มนะครับ ส่วนที่หักก็จะมี ใบพัดลมนะครับ แล้วก็ ตัวฝาครอบอันนี้ เดี๋ยว นี่นะครับมันหัก แล้วก็มีฝาครอบมอเตอร์ครับ มันเป็น อ้าปากแล้ว แล้วก็มีรอยนิ้วด้วย เดี๋ยวสิ่งของใหม่อ๋อก็คืออันนี้นะครับคือของเก่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ คือตัว ที่เอาไว้ใส่ตรงนี้ครับ มันยังใช้ได้อยู่เพราะว่ามันไม่ได้โดน อะไร เดี๋ยวเราจะมีของใหม่มานะครับ นี่เขาก็ส่งมาแล้ว นี่นะครับคือ ต่างกันเยอะมากก็คือ นี่เราไปซื้อมาใหม่มานะครับ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อ ตอนแรกนะคะครินก็คิดว่าจะต้องเสียเงินซื้อพัดลมมาให้พ่อใหม่แล้ว แต่ว่ามีแบบ ช็อปออนไลน์นะครับเขามีให้ทุกอย่างเลย ก็มี ทุกอย่างให้นะครับ ก็มีเป็นของพัดลมมีแม้กระทั่งเครื่องนาฬิกาด้วยครับ แล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน นี่ครับมันก็ แตกต่างกันเยอะ อันนี้เริ่มม่วงๆ อันนี้ยังใสอยู่ นี่น่าจะมาใหม่เขาขัด
มีขาครบสามขามีใบครบสามใบใช่ไหม
มี เราต้องดูให้ดีก่อนนะครับว่าปลั๊กไฟมันพอหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบ ตัว ที่ ครอบมอเตอร์กันครับ นี่นะครับ ก็มันจะมีร่องตรงนี้ให้อยู่นะครับ เราต้องเสียบมันเข้าไปให้ลงร่องนะครับ เดี๋ยวต้องดูให้แน่ชัดนะครับ ก็ไม่งั้นมัน โอเคได้แล้วนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวต่อไปเป็น ตัวที่สอง ไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูชัดๆนะครับ ช่วย โอเค ตัวสุดท้าย เดี๋ยว เราจะมาใส่กันเลยครับ โอเค พอเราขันโน้ตเสร็จนะครับเราจะมา เอาใบพัดเข้ากันนะครับ โอเค
เอ๊ะ
เต็ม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 โอเคได้ละ เฮ้ย ทำไมมันไม่เข้าโอเคโอเคเข้าแล้วครับ แล้วต้องรีบเอาใส่นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคนะครับ ชวบ แต่แต่เต้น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 ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ทำเหมือนเดิม โอเคตรงล็อกละ ดูฝา วีถ้าเกิดเราจะออกเราต้องหมุนทางนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะให้มันปิดเข้ามัน ถ้าเกิดเราจะให้มันติดนะครับแล้วก็หมุนทางนี้
คือเกลียวมันสวนทางใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดเราจะให้มันออก
ใช่ไหม
ใช่ครับเกลียวคือส่วน เกลียวมันส่วนทาง เรา จะทำแบบนี้ ให้มันคงตัวนะครับเรียบร้อย เราจะมาทำการใส่กันเลย ชวบ ต้องเอาเหล็กเข้าไปด้วยไหม ผมว่าไม่ต้อง โอเค เราจะทำให้มันมีเสียงกึกทั้งหมดนะฮะ แต่ตอนนี้มันแข็งอ่ะ กึกละกึกแล้วกึก หืม นะครับ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบปลั๊กกันดูว่ามันจะ แรงขนาดไหน
เบาอยู่
เอาเลยครับเปิดเรียบร้อย อุ้ยอุ้ย แป๊บนึงขยะปิว สบายมากเลย ลมเย็นกว่าเดิมเยอะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาทุกคน กันไปก่อนเพียงเท่านี้กับพัดลมตัวนี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ ปิดพัดลมก่อนเปลืองเบ็ด
เอ๊ะ